บ้านเป็นบ้านไม้นะคะทุกคน อ้าว ใครพิมพ์อะไรมาคะเนี่ยตายยังครับเนี่ยทำไมไม่น่ารักเลยอะครับ คนอยู่ข้างนอกครับ บ้านไม่มีคนเด้อเขาออกไปทำนากันครับ ทำไมพูดจาไม่น่ารักเลยครับ คนไทยเหมือนกันนะคะ เห็นใจกันด้วยนะคะ เจ้าของบ้านไปทำนาค่ะ บ้านข้างๆก็ไปทำนากันหมดเลย อันนี้คือแบบเหลือแต่ผู้หญิงกับคนแก่นะคะ เขาช่วยกันไม่ทันค่ะ เรียกแล้วค่ะ รถยังไม่มาค่ะ มันเพิ่งเกิดไม่ถึงสิบนาทีเองค่ะ นี่เพิ่งได้ห้านาทีผ่านไปเองค่ะ มันเร็วมากนะคะ รถดับเพลิงมันมันมาไม่ทันนะคะ สันต้นพึ่งเจ้า บ้านสันต้นพึ่งเจ้า สันต้นพึ่งสายเส้นแม่อิงค่ะ โอ้ยเอ็นดูขนาดเลย เจ้าของบ้านขับรถมาแล้วนะคะ ร้องไห้มาเลยอ่ะ เอ็นดูมากเลย ตอนนี้สงสัย น่าจะไปทุบประตูหลังบ้านนะคะ วิ่งไปข้างหลังแล้วเมื่อกี้เห็นเอ็นดูเอ็นดูอ่ะ ยังใส่ชุดทำนาอยู่เลยค่ะ วิ่งไปแบบ ไม่มีไม่รู้มีใครห้ามหรือยัง เราก็ไม่กล้าไปนอนหลังบ้านฝั่งนู้นค่ะ ร้องไห้แบบร้องไห้โฮนะคะ ไม่ใช่ร้องไห้แบบมีน้ำตานะคะ เราเห็นแล้วหัวใจจะวาย พ่อหลวงบ้านก็ไม่อยู่นะคะ ไปประชุมในเมืองนะคะ ไม่ทันแล้วค่ะตอนนี้ หลังค่ะ มันบัตตานหน้ามันเป็นบ้านไม้เนาะรถดับเพลิงกะโอ้มันเร็วล่ำอ่ะ รถดับ โอ้ยโอเคนะคะไลฟ์แค่นี้พอแล้วค่ะ ใจบดี แต่ยางหัวนะเอา มันมีอย่างตึกกันอ่ะ
โอ้ผมเลี้ยงเลยนะ